อาคารพาณิชย์ติดถนนจะอยู่เองก็ดีจะค้าขายก็รวย อาคารหลังนี้นะคะ จะตั้งอยู่ที่ซอยเพชรเกษม 63 ค่ะ ซึ่งห่างจากถนนใหญ่เพียง 700 เมตรเท่านั้น พอเข้ามาภายในอาคารนะคะ บอกเลยว่าพื้นที่ด้านในคือกว้างมาก และเพื่อนๆที่ plan อยากจะซื้อบ้านพร้อมที่ทำกินนะคะ ก็สามารถเปิดธุรกิจตรงชั้น 1 ตรงนี้ได้เลย ในส่วนของชั้น 1 นะคะ เขาจะมีห้องน้ำให้ 1 ห้อง ห้องครัวของที่นี่นะคะ จะอยู่โซนหลังบ้านค่ะ และเรื่องกลิ่นอับนะคะ เพื่อนๆก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่าที่นี่เขาก็มีหน้าต่างระบายอากาศให้ ห้องซักล้างของที่นี่นะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบเปิดโล่งค่ะ ช่วยให้ระบายอากาศได้ดี ไปต่อกันที่ชั้นลอยค่ะทุกคนสำหรับเพื่อนๆที่ทำธุรกิจร้านอาหาร และลูกค้าแน่นร้านนะคะ ก็สามารถเสริมโต๊ะเสริมขึ้นมาที่ชั้นลอยได้ ไปต่อที่ชั้น 2 ค่ะทุกคนชั้นนี้นะคะ เขาจะมีห้องน้ำที่แยกโซนเปียกโซนแห้งให้ 1 ห้อง ส่วนห้องนอนนะคะ ในชั้นนี้จะมีทั้งหมด 2 ห้องสำหรับห้องนอนที่ 1 นะคะ ห้องนี้จะหันหน้าออกทางหน้าบ้านค่ะทุกคน ส่วนของฝ้านะคะ เขาจะใช้เป็นฝ้าหลืบซ่อนไฟ ห้องที่ 1 เขาจะมีลูกเล่นเป็นหน้าต่างไม้ทรงกลมกับประตูไม้ทรงโค้ง และห้องนี้เขาก็มีระเบียงรับลมด้วยจ้า ห้องนอนที่ 2 นะคะ เขาจะเป็นห้องแบบสตูดิโอค่ะ แล้วก็มีหน้าต่างมาให้ 1 บาน ไปต่อกันชั้นที่ 3 กันเลยค่ะทุกคน ชั้นนี้นะคะ เขาจะมีห้องน้ำมาให้ 1 ห้อง แล้วก็ห้องนอน feel แบบ master bedroom มาให้อีก 1 ห้อง ในส่วนของระเบียงเขาเลือกใช้เป็นประตูกระจกบานเลื่อนแบบนี้ค่ะทุกคนก็จะช่วยให้บ้านของเราสว่างด้วยแสงธรรมชาติมากยิ่งขึ้น และแน่นอนอาคารพาณิชย์จะขาดไม่ได้เลยคือดาดฟ้า ซึ่งขึ้นมาก็ไม่ต้องกลัวดำกลัวร้อนกันเลยค่ะทุกคน เพราะเขามีทำหลังคากันแดดให้แล้วจ้า ในส่วนของการเดินทางก็คือสะดวกมากค่ะทุกคน เลี้ยวขวาไปเพชรเกษม เลี้ยวซ้ายไปบางบอน แถมอยู่ใกล้ MRT หลัก 2 เพียง 10 นาที นอกจากนี้ก็ยังอยู่ใกล้กับ community mall ใกล้สถานศึกษาและใกล้โรงพยาบาล ดีขนาดนี้ผ่อนเพียง 16,200 บาท ฟรีค่าโอน ฟรีค่าจดจำนอง มีบริการดูแลสินเชื่อกับธนาคาร มีบริการฉีดปลวกให้ทั้งหลังก่อนเข้าอยู่ฟรี และที่สำคัญเขามีรับประกันคุณภาพหลังการขายให้ 3 เดือนเต็ม ให้จัดเต็มขนาดนี้ต้องที่นี่เท่านั้น ทักเลยบ้านถูก